ถ้าเอานู้นน่ะแม่ เนี่ยไปไปไปก็ถึงแล้ว ภาษาไม่เหนื่อยแค่อะไรหรอ โอ้
แดดออกค่ะวันนี้แดด
Här vet du, om den ena går rakt upp så är ju helt uppe.
อ๋อ Christian School
Var är skolan?
มาที่โรงเรียนคริสเตียน เดินผ่านโรงเรียนคริสเตียน ตรงนั้นใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
อุ้ย สุดลง
Nötter eller har det blivit?
อ๋อเนี่ยโรงเรียนคริสเตียนใหญ่มาก อันนี้พามาดูพรุ่งนี้นางก็จะมาโรงเรียนใหม่แล้ว มาดูโรงเรียนลูกชาย วันจันทร์นางมาโรงเรียนเอง แม่ก็ไปทำงาน แดดออกค่ะวันนี้ สวยมากสะเก็ดน้ำแข็งขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้ข้างถนนนะเนี่ย สะเก็ดน้ำแข็งสวย ดูหอบน้ำแข็งจะไปเล่น
Ja.
โอ้ย jättefin
Mm.
โอ้ยเป็นคริสตัลเลย เหมือนในนั่นน่ะเดี๋ยวให้ดู เป็นน้ำแข็งแบบ ดูแข็งมากจนแบบ แดดสวยมาก นี่คือโรงเรียนของคริสเตียนค่ะ
ไม่แตกอ่ะ
อยากเล่น
Går det, Isak?
อ๋อคริสเตียนดู
Här har du lite vatten.
ฮะ วัตตันแฮะ
เนี่ยมันเดินได้เหรอนะอะ
เดินได้มีแต่สัตว์เดินรอยสัตว์เดินเห็นไหม
แล้วอะไรเดินล่ะ
รอยสัตว์นะเขาเดินเขาโยนน้ำแข็งลงไปเหมือนกันรอยน้ำแข็ง
แล้วก่อนสัตว์อะไรตัวอะไรอ่ะเดิน อ้าวเหรอ
อืม
ก็จะได้ดูบอบบางนะ
เป็นน้ำแข็งนิดหน่อย น้ำแข็งนิดหน่อยโยน
เนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่แตก อันเป็นน้ำแข็งเลยอันนี้เป็นแม่น้ำนะน้ำตกของนั้นน้ำตก
โอ้ใช่
แต่มันไม่แข็ง
หาหิมะมา
มันยังไม่แข็งเท่าไหร่ มันเป็นน้ำแข็งลูก น้ำแข็งหมดแล้วเป็นน้ำแข็งหมดแล้วลูก น้ำแข็งน้ำตก โอ้โห Jättefint สวยงามมากดูดู
Kolla där då.
อ๋อเดี๋ยวมาดูนี่ น้ำตกแบบสวย สวยสวยสวยงาม โอ้แม่เตี๋ยวอ่ะ โอ้ขาด สวยงามมาก ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำแข็งครึ่งหนึ่งยังเป็นน้ำอยู่ สวยสวยน้ำเย็นมาก จากแก้วคนละที่ตา <laughs> แก้มแก้มสี <laughs> ขี้มูกไว้น้ำแข็ง <laughs> อ่ะโยน ไหน โยน
Tjockis.
โยน ไหน ระวังโลกลงไปเด้อ อันนี้คือแม่น้ำในเมือง สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงามมาก เป็ดลอยน้ำ ไม่หนาว สวยมาก โอ้ยสวยงามดู สวยงามมาก กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้พาป๊าป๊าออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้นิดหน่อยพากลับบ้านแล้ว โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย